กุนขแมร์คือที่สุด มียอดนักชกที่ชนะมากถึง 1,600 ไฟต์และชาวเขมรบอกว่าเขาเก่งที่สุดเท่าที่โลกเคยมี สวัสดีครับ วันนี้ผมก็มีเรื่องราวชาวเพื่อนบ้านที่ทำให้เกิดอาการอยากเล่าเอามาฝากทุกท่านกันอีกเช่นเคย วันนี้เป็นเรื่องราวของชาวเพื่อนบ้านด้านติดกำแพง กับสุดยอดศิลปะการต่อสู้ที่ร้ายกาจที่สุดในจักรวาลอย่างกุนขแมร์ ที่เขาบอกว่าเป็นต้นกำเนิดของศิลปะการต่อสู้ทุกแขนงบนโลกนี้ โดยเฉพาะมวยไทย เพราะว่ามีรูปสลักคล้ายๆกับการต่อสู้ต่างๆอยู่มากมายบนกำแพงมหัศจรรย์ ครับ พวกเขามักจะปฏิเสธความเป็นจริง และเชื่ออะไรที่มันดูนิทาน ดูปรัมปรา อยู่เหนือจินตนาการและห่างไกลจากความเป็นจริง แบบนี้อยู่เสมอ และแน่นอนว่าเมื่อเชื่อแล้วว่า ศิลปะการต่อสู้กุนขแมร์ของตัวเองนั้น มันร้ายกาจมันก็จะต้องมีนักชกที่เป็นโกดหรือที่สุดตลอดกาลด้วยเหมือนกันกับทุกวงการกีฬานั่นแหละครับ แต่ก็มีแอบเซอร์ไพรส์นิดนึงนะครับที่ GOAT ของกุนขแมร์นั้น ดันไม่ใช่ท่านซานกิมซอน หรือปรมาจารย์ซานผู้แต่งนิทาน ผมหมายถึงผู้คิดค้นและพัฒนามวยฆ่าสิงโตนะครับ แต่ชาวเขมรเขายกให้ชายคนนี้ครับคือเอภูทอง โดยตัวชี้วัดนั้นก็คือสถิติการชกครับ ซึ่งแน่นอนว่าปรมาจารย์ไร้พ่ายอย่างชานกิมซอนนั้นย่อมจะเทียบไม่ได้แน่นะครับ เพราะว่าท่านนั้นไร้พ่ายเนื่องจากไม่เคยชกกับใครเลย แต่พอหันมาดูสถิติการชกของเอภูทอง GOAT of กุนขแมร์เนี่ย ผมว่าทุกคนก็คงจะมีร้องฮะกันบ้างละครับ ถึงจะเยอะกว่าท่านปรมาจารย์มันก็ไม่น่าจะขนาดนี้ คือชาวเขมรเขาบอกว่าครูเอภูทอง อาจารย์ของทูนเทียร่านั้น มีสถิติการชกชนะถึง 1,600 ไฟต์และพ่ายแพ้ไปเพียงแค่ 9 ครั้งเท่านั้นเอง นั่นเท่ากับว่าชกไปทั้งหมด 1,609 ครั้งเลยนะครับ นี่มันมนุษย์หรือกำแพงนครวัดครับ ถึงได้แข็งแกร่งขนาดนี้ แล้วถ้าย้อนไปดูประวัติของเอภูทองนะครับ เขาเกิดเมื่อปี 2518 เริ่มชกมวยตอนอายุ 17 ปี ก็คือปี 2535 และแขวนนวมช่วงปี 49-50 นะครับ คิดง่ายๆว่าประมาณ 15 ปีแล้วกัน ตกปีละ 107-108 ไฟต์เลยนะครับ แล้วพอผมลองไปดูในวิกิพีเดียนะครับ ที่พวกเขาชอบพากันไปแก้ข้อมูลบิดเบือนความจริงนะครับ ยังมีการเข้าไปใส่ข้อมูลอันน่าเหลือเชื่อไว้ว่า ในปีพ.ศ. 2549 ซึ่งเขาน่าจะมีอายุประมาณ 31 ปีนั้นนะครับ เอภูทองเนี่ยกดไปปีเดียว 150 ไฟต์นะครับ ชนะ 140 เสมอ 4 แพ้ 6 ใช่ครับ 150 ไฟต์เกือบ 2 วันต่อยทีหนึ่ง ยังไม่เท่านั้นครับ จาก 150 ไฟต์เนี่ยเป็นการต่อยในเขมร 120 ไฟต์และเดินทางมาต่อยที่ประเทศไทย 30 ไฟต์ด้วยกัน ทุกคนลองช่วยผมจินตนาการหน่อยสิครับว่า เขาต่อยยังไง ต่อยที่เขมรเสร็จขึ้นรถมากรุงเทพถึงปุ๊บต่อยปั๊บนั่งรถกลับลงจากรถก็ต่อยต่อแบบนี้เหรอครับ หรือว่ามีบางไฟได้ต่อยบนรถทัวร์ด้วยก็มีอะไรประมาณนั้นแหละครับมันถึงจะเวอร์วังอลังการได้แบบนั้น ดูๆไปแล้วผมว่าก็ไม่รู้จะเวทนาสมองใครดีนะครับระหว่างไอ้คนแต่งเรื่องที่สมองน่าจะบ้าไปแล้วเนี่ยกับคนที่เชื่อเรื่องแต่งนี้ซึ่งดูแล้วสมองน่าจะไม่ค่อยมี และในส่วนของโลกความเป็นจริงนะครับเอโพทองแกก็เป็นนักมวยที่เก่งคนนึงเลยครับ แต่มันก็ไม่ได้แบบเหนือมนุษย์มนาขนาดนั้นและมีจำนวนไฟต์ตลอดชีวิตการชกอยู่ราวๆ200ไฟต์ซึ่งก็ถือว่าเยอะแล้วนะครับ และที่สำคัญนั้นแกเป็นลูกหลานของยุทธภูทองครับคนที่เคยมาขอเอามวยไทยเนี่ยไปเผยแพร่ที่เขมรเพื่อสร้างอาชีพให้กับคนเขมรในสมัยยุคหลังเขมรแดง ซึ่งแกก็เข้าใจแล้วก็ยกย่องให้เกียรติมวยไทยมาตลอดเพราะที่โด่งดังมีชื่อเสียงมาได้เนี่ยก็เพราะการข้ามมาชกที่ไทยเนื่องจากที่เขมรเนี่ยหาคู่ชกไม่ได้นะครับแม้กระทั่งตอนที่มีประเด็นดราม่าซีเกมเนี่ย ยังจำได้นะครับว่าแกบอกว่าศิลปะการต่อสู้เนี่ยมันคือมวยไทย แต่ตอนนี้ก็ถูกกุนขแมร์เขมรกลืนกินจน ไม่ออกมาพูดอะไรแบบนั้นอีกเลยนะครับก็ไม่รู้ว่าเป็นเพราะความจำยอมเพื่อปากท้องของตัวเองหรือว่าจริงๆแล้วธาตุแท้ของเขาก็เป็นเหมือนคนเขมรส่วนใหญ่ที่พร้อมจะเคลมจะลืมบุญคุณ ของประเทศที่ผลักดันตัวเองจนโด่งดังนะครับแต่ดูๆแล้วเนี่ยแนวโน้มน่าจะเป็นอย่างหลังอยู่เหมือนกันนะครับเพราะถ้ามีความรู้ผิดชอบชั่วดีอยู่บ้างก็ควรจะออกมาบอกชาวเขมรผู้ด้อยปัญญาบางคนเถอะครับว่า ไอ้สถิติชกชนะ 1,600 ไฟท์ที่เขาพูดถึงนั้นมันไม่ใช่ความจริง อย่างน้อยๆแฟนๆอันเป็นที่รักของแกก็จะได้ไม่ดูโง่ในสายตาชาวโลกนะครับและนี่ก็เป็นเรื่องราวทั้งหมดที่ผมหยิบยกนำมาเล่าในวันนี้ทุกท่านฟังแล้วมีความคิดเห็นยังไงลองคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับและก่อนจะจากกันไปในวันนี้ก็ขอฝากทุกท่านช่วยกันกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจและเป็นการสนับสนุนค่าเล่าแบบไม่เอาโซดากันด้วยนะครับวันนี้ต้องขอลาไปแต่เพียงเท่านี้ก่อนสวัสดีครับ